สมหวังปรึกษากับคุณบำเรอไว้แล้วว่า เราจะขึ้นกรุงเทพกัน
นี่ ส้มแต่งงานกับสมหวังแล้วนะ สมหวังว่ายังไงส้มก็ว่าตามนั้นแหละ
เราก็ ไปตายกันระดับหน้าแล้วกันเนาะ
ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อนกูคนนี้ขาใหญ่ใจถึงอยู่แล้วสมัยรบในเวียดนามนะรุ่นจงอางพยองนะไอเนี่ยมันสุดๆนี่มึงอีกแล้วอ่ะมึงเปิดอีกแล้วเหรอฮะ
ไอ้คอมมาไงวะไอ้คอมฟันเล็บตีไอ้คอมละมวยไอ้คอมละมวย
มึงรู้จักมันเหรอไอ้เพื่อนไม่
พอบอดิงสงครามเวียดนามเพื่อน
โถ่ไอ้บ้ากูไม่เคยเกณฑ์ทหารกูไปแต่ลูกเสือไอ้บ้า
เพื่อนไอ้ไก่
มีธุระอยากจะรบกวนพี่สักนิดครับ
นำบัตรไม่มี
แต่ผมจำได้พี่ผมจำได้
0 0 8 8
0 8 9 0 8 9 9
4 4 4 4
4
0
0 0เยอะเหลือเกินโทรหาพ่อมเถอะ
โอ้ชายใดเป็นเจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษไม่ว่ากันนะ ไปละคุณบำเรอเฮ้ย
เสียสละเอ็มาดิ
พี่คอม
งานวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
ไอ้คอมหัวนะ
อ๋อไอ้คอม
โอ้โหรับรถไอ้คอม
ไม่ต้องห่วงกูไอ้หวังมึงเอาตัวให้รอดเถอะ
ไอ้คอม
ไอ้หวังกูหากุญแจไม่เจอ
โอ้โหนี่มึงหากุญแจในนมน้องเขาเลยเหรอ
ก็ มันอยู่ในนี้
แล้วมึงหาเจอไหมล่ะ
หาอยู่นานแล้วยังไม่เจอ
มันเข้าไปลึกขนาดนั้นเลยหรือไง
มันก็น่าจะลึกอยู่
โอ้โห มันนี่แหลจริงเลยนะ
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเก่า
ถ้าข้าพเจ้านอกใจเมียโดยไม่ได้รับอนุญาตขอให้หอกเข้าใบพายแทงหูซ้ายทะลุหูขวา
ขอให้หอกเข้าใบพายแทงหูควายทะลุหูหมา
สมหวัง
คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
ไม่รู้จะทำอะไร
ก็นอนไปเซ
ทำ
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวท้อง
พี่เสร็จข้างนอกก็ได้
จริงอะเสร็จข้างนอกได้แน่นะ
ยิปปี้ แบบนี้เขาเรียกว่าสุดๆนี่ไง
แต่ข้างนอกนี่แหละอีบ้ากามคนจะหลับจะนอนสกียิกยิกอยู่ได้
คนบ้านเฮา คนบ้านเดียว กัน